ฟาร์มไพโรจน์รู้สูตรนมรสชาติใหม่ของเราได้ยังไง ในเมื่อเราเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ มีแต่คนที่นั่งในนี้เท่านั้นที่รู้
มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าคะ
เป็นไปไม่ได้หรอก เราพัฒนาสูตรนี้กันขึ้นมาเอง ไม่มีทางที่ทั้งส่วนผสมและสัดส่วนจะเหมือนกันได้ขนาดนี้
ง่ายๆ งั้นก็แปลว่าในนี้มีหนอนบ่อนไส้อะสิ
แต่พนักงานทุกคนก็ทำงานให้ฟาร์มนี้มานานแล้วนะ
สมัยนี้ไว้ใจใครได้ด้วยเหรอคะ ใครบางคนอาจจะหักหลังพี่ท็อปด้วยความแค้นส่วนตัวอยู่ก็ได้
นัดพูดแบบนี้หมายถึงใครเหรอ
นัดก็พูดเฉยๆ พี่มิ้นเดือดร้อนแทนใครเหรอคะ
หาตัวคนผิดได้ตอนนี้คงไม่มีประโยชน์หรอก ที่สำคัญก็คือเราต้องหาทางแก้ไขปัญหาให้ได้
แล้วคุณท็อปคิดว่าเราควรจะทำยังไงกันดีครับ
ยังไงเราต้องเปิดตัวสินค้าใหม่ตามกำหนดเดิมให้ได้
แต่เหลือเวลาอีกไม่นานจะทันเหรอคะ
เป็นไปไม่ได้หรอก
ต้องทัน ไม่งั้นที่เราลงทุนกับสินค้าใหม่ไป มันก็จะขาดทุนทั้งหมด
ครั้งนี้เราจะพลาดอีกไม่ได้นะ จะมีแค่คนที่ผมไว้ใจเท่านั้น ที่จะรู้สูตรนมใหม่ที่เราใช้ คุณนิรดา คุณมินตรา
มิ้นเหรอคะ
คุณทั้งคู่อยู่ประชุมต่อกับผมนอกนั้นกลับบ้านได้แล้ว
พี่ท็อปคะ
พรุ่งนี้เราจะเริ่มงานกัน8 โมงตรง มาตรงเวลาด้วยทุกคนกลับไปพักได้
ไหนคุณบอกว่ารู้จักหลานตัวเองดีนะไง
แปลกจริง คุณแน่ใจหรือว่าตาท็อปไม่ได้ไปหาแม่
ผมให้ลูกน้องเฝ้าอยู่ที่นั่นทั้งวันพอออกมาท็อปก็ตรงไปที่ฟาร์มเลย ไม่ได้แวะไปไหน
แล้วท็อปไปที่ฟาร์มอีกทำไมอ่ะ ค่ำมืดป่านนี้แล้ว
ก็คงไปแก้ปัญหาเรื่องรสชาตินมใหม่ ที่ไม่ใหม่อีกแล้วไง ลูกน้องผมบอกว่า ลินลดาก็ไปที่โรงงานผลิตนมแล้ว แล้วเขาก็รู้เรื่องนี้แล้วด้วย
ที่ฉันยอมหักหลังตาท็อปแบบนี้ เพราะฉันเชื่อคุณหรอกนะ
คุณตัดสินใจถูกแล้วคุณดาว ดีนะที่ผมมีแผนสำรองเอาไว้ทำให้ตาท็อปต้องวุ่นวายเรื่องในฟาร์มสักพัก ผมจะได้มีเวลาหาตัวคุณพาพิมลอย่างสะดวกไง
คุณแน่ใจนะว่าจะหาตัวพาพี่มนเจอ
ท็อปต้องหาหมอที่ดีที่สุดให้แม่ของมันอยู่แล้ว
BUGABOOTV